สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพบกับช่อง A B C julieจูน channel นะคะทุกคนเมื่อ วันนี้นะคะทุกคนพบกับรายการช่องนี้พากินนะคะ ทุกคนวันเราจะมากินนี้เลยทุกคนยำวุ้นเส้น เป็นยำวุ้นเส้นนะคะ ทุกคนเออไม่รู้ว่าอร่อยไหมนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเรามารอกินกันเลยดีกว่า ก่อนจะไปดูนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วก็ใครชอบคลิปกินแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะคะ ทุกคนแล้วก็คอมเมนต์บอกได้นะคะว่าทุกคนว่าคลิปหน้าเลยอยากอยากจะให้เรากินอะไรนะคะ แล้วก็กด subscribe ให้ถึง สองพัน subscribe ด้วยนะคะ ทุกคนจะ สองพัน คนแล้ว ถ้าถึง สองพัน นะคะ ทุกคนเราจะมีคลิป คิว แอนด์ เอ เออก็ติดตามเลยกดติดตามเลยกดติดตามเลย แล้วก็ ถ้าใครอยากถามนะคะ ทุกคนคอมเมนต์ที่คลิปนี้เลยก็ได้นะคะ ทุกคนโอเคก็คือกลับมาจากโรงเรียนปุ๊บ หิวมาก มาเริ่มกินเลยนี่ทุกคน หอมมาก คือเขาให้แบบกุ้งแห้งมาเน้นเลยอะ อืม อืม เปรี้ยวอร่อยนะ อันนี้เราซื้อมาแบบเผ็ดปานกลางเนาะ โอ้ นี่ทุกคน สีก็คือแบบส้มไม่ไหว อืมอร่อยมาก ว้าวมันน่ากินมากเลยทุกคน อืม อร่อยมาก อันนี้ก็คือเป็นหมูยอปะ น่าใช่แล้วมั้ง นี่หมูยอนี่อุ๊บอืมอืม อืม อร่อย อร่อยหรือหิว น่าจะหิวแหละมั้ง นี่ มันไม่มีใบนะทุกคนนะคลิปนี้ ก็ยังไม่ได้ซื้อเลย อืม เผ็ดปานกลางแต่เผ็ดมากอ่ะ อืม นี่ น่ากินมาก หมูยองับงับหมูยอ มีอีกไหมอ่ะ อุ้ยมีอีกอุ้ยเยอะมากโอ้โหนี่คือหมูยอนะครับ เยอะมากเลยอ่ะทุกคนดูดิหมูยอคือแบบ กินเลย อืม อร่อย อืม อืม ชิ้นหามะ อืม อร่อยมาก มาทุกคนมากินด้วยกันตรงนี้แหละ หมูยออีกทุกคนดูชิ้นเลย เอาเจออีกนี่ทุกคนหมูยอ ที่หมูยอ กุ้งแห้งคือแบบเน้นมาก อุ้ย หมูยออีกหมูยอคือเยอะมาก อร่อยอะ หมูยออีกแล้ว เผ็ดอ่ะ เผ็ดอ่ะ เอาเผ็ด บอก แต่ว่าเผ็ดปานเราบอกไหมคะว่าเผ็ดปานกลางค่ะทุกคนแต่ว่า เผ็ดมากแล้วเออทุกคนมีของมาส่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราแกะ นี่ทุกคน นี่คือพัสดุ เพิ่งมาส่ง เดี๋ยวเราไปแกะกันดีกว่าทุกคน นี่ทุกคนให้ทายว่าเราสั่งอะไรมา มันของกินใบ้ว่าของกินมาจากประเทศจีน ของกินจีนนะคะทุกคน เจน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 โอ้ อืม อืม มันก็คือหมาล่าค่ะทุกคนนี่ทุกคนดูดิหมาล่า อือหือบูบีมากแม่ โอเคค่ะทุกคน อันนี้เดี๋ยวเราไว้คลิปหน้านะคะ ทุกคนถ้าใครอยากให้เรากินก็คอมเมนต์มาค่ะทุกคน ไม่ไม่ต้องคอมเมนต์มาหรอกเราทำอยู่แล้ว รอเล่นทุกคนรอติดตามคลิปต่อไปนะคะ ทุกคนแล้วก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ ทุกคนเราจะมากินหม่าล่ากันนะคะ ทุกคนในคลิปต่อไป มาทุกคนนี่ก็คือวุ้นเส้นของเราใกล้จะหมดแล้วแต่มันเผ็ดมากทุกคนเลยค่ะ เผ็ดไม่ไหว โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ทุกคน อืมแล้วก็คลิปหน้าค่ะทุกคนเจอกันนะคะ ทุกคนเป็นคลิปกินนะคะ ทุกคน กดตามไว้เลย กดตามไว้ถ้าเราถ้าอยากเห็นว่าเรากิน หม่าล่าค่ะทุกคนนี่ กดติดตามไว้กดติดตามไว้เลยกดติดตามไว้ โอเค ก็อย่าลืมกดติดตามให้ครบถึง สองพัน subscribe ด้วยค่ะทุกคน เผ็ดมาก โอเคทุกคนก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนกินหม่าล่า